ส่วนทางด้านพลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ได้นำกำลังพลบริจาคโลหิตตามโครงการกองทัพภาคที่สองให้เลือดฝ่าวิกฤตขาดแคลนให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ห้า นครราชสีมา สภากาชาดไทยซึ่งได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ที่อาคารอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสำหรับใช้เป็นโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยและก็ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมาและโรงพยาบาลในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะปริมาณโลหิตเนี่ยสำหรับใช้ผ่าตัดให้กับผู้ป่วยนั้นมีไม่เพียงพอสาเหตุก็เกิดมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้มีจำนวนผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถจัดหาโลหิตให้เพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยใช้ตามโรงพยาบาลซึ่งกำหนดเป้าหมายค่ะวันละไม่ต่ำกว่า สามร้อย ยูนิต ปัจจุบันก็ได้รับโลหิตลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนรับบริจาคโลหิตที่จุดรับบริจาคมีการสัมภาษณ์คัดกรองนะคะผู้ที่บริจาคโลหิตเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการได้รับเชื้อจากผู้บริจาคโลหิตด้วยค่ะ